ครับสวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับผมกับกล้อง
ครับผมสมเกียรติประทุมแก้วครับเจ้าของร้าน SK Sound Innovation จากสระบุรีครับผมก็ขอให้จอร์จและครอบครัวมีความสุข มีความเจริญค้าขายรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับ Happy Birthday ครับ
อ้นบ้านย่านะครับคอนบุรีเป็นเพื่อนกับเสี่ยจอร์ดนะครับเนื่องในวันเกิดเสี่ยจอร์ดเนาะเสี่ยจอร์ดขอให้เสี่ยจอร์ดเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าหักโหมงานมาก ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขยังไง หันมายังไงก็เจอพวกเราเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างและก็ดีใจด้วย
ผมน้องเอกโฟคอนนะครับเป็นเซลล์ที่ดูแลร้านซาวสปีดนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่จอร์ดนะครับอยากให้พี่จอร์ดมีความสุขดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทุกปีทุกปีร่ำรวยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมนนะครับ เป็นน้องพี่จอร์ดรู้จักแกมานานมากละ 20 กว่าปีแล้วครับ ขอให้พี่จอร์ดประสบความสำเร็จในชีวิต สุขสันต์วันเกิดครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊คเลสซิ่งก็เป็นลูกค้าร้านพี่จอร์ดมาปีที่ 13 แล้วครับ รถผมก็ติดตั้งกับแกมายาวนานมาก ก็ไม่เคยมีปัญหาเลย ทีนี้รถเราเริ่มมีทรงพี่จอร์ดก็ชวนเราไปแข่ง ก็เป็นรุ่น SQL ในกระบะตู้ sub 10 นิ้ว ลงสนามครั้งแรกเราก็ได้แชมป์เลยครับ ขอให้พี่จอร์ดสุขภาพแข็งแรงครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนิวยาวแอร์แอนด์ซาวโคราชครับ อยู่โคราชอยู่โคกสูงครับ ขอให้อาจอร์ดนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ลูกค้าเยอะๆ เฮงๆรวยๆครับ
แต่ถ้าเกิดอยากจะทำเครื่องเสียงแถวโคกสูงต้องไปที่ไหนครับ
ไปร้านยาวแอร์ครับ
ครับก็วันนี้นะครับเราได้นำทุนหารางวัลมามอบที่โรงเรียนบ้านหนองว่าประชาสรรค์ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่มาร่วมกันพี่สมเกียรติจากจังหวัดสระบุรีเซอ้นบ้านยาคาแคพี่ยาวนะครับก็ส่งน้องนิวมาวันนี้คุณโอ๊กเลสซิ่งคนที่ร่วมบุญกัน แล้วก็ไม่ได้มาก็อีกหลายคนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะเวลามีกิจกรรม meeting หรืองานบุญอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็ไม่เคยขาดมาทำเรื่องดีๆด้วยกันตลอดนะครับสำหรับคนที่อยากจะร่วมบุญนะครับที่ร้านจะมีเป็นต้นผ้าป่านะครับคือบางทีเราเช็คนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ไม่รู้มันจะคิดเท่าไหร่ให้เขาตามกำลังศรัทธาดีกว่า รอบหน้าก็แล้วแต่เนาะว่าจะไปตรงไหน ถ้านับเป็นผ้าป่าก็เป็นกองที่5นะซาวสปีดนะครับนอกจากงานติดตั้งเครื่องเสียงเราก็ทำบุญทำสิ่งดีๆมาตลอดเนาะฝากติดตามด้วยนะครับ